โอ้วันนี้ได้ฤกษ์ตัดกล้วยอีกแล้วนะคะ
เอาเงินเอาเงิน
อืม
หาเงินหาคำ หาเงินหาทอง
อืม กล้วยสวยๆนะคะ
ปลูกเองขายเอง
จากไร่รัตดาวันค่ะ
ไม่เกี่ยว
อันนี้เล็บมือนาง
กล้วยหอมก็มีด้วยครับ
นี่กล้วยไข
ห่อมก็มี
โอ้โหหวีนี้ ดู เปิดหน่วยใหญ่แห้ง ตัดเห็ดหยังคะเนี่ย
ตัดเพราะว่า ไปจำหน่ายก็ต้องตัด
ตัดให้มันสั่นๆ
อืม ว่าขายเป็นกิโล
อืม อืม
ว้าว
เออให้ใส่น้ำเลยเด้อ
โอ้ย นี่มันกล้วยไผ่กล้วยเจ้าหรือกล้วยใคร
กล้วยรัตดาวันเนี่ยค่ะ ไร่รัตดาวัน
เดี๋ยวเครื่องมัน
มีต้นส้มอยู่ต้นหนึ่ง ค่ะลูกใหญ่ๆค่ะอวบๆเลยค่ะ อืม โอ้โห อู้ลูกนี้ทำไมมันใหญ่กว่าเพื่อนเนี่ย โอ้
เอ๊ะเครื่องนี้ก็ใหญ่
โอ้ย ใหญ่กว่าหมูกว่าฝูงเลยใน ลูกนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยอวบอันเลยโอ้ย คือใหญ่คักแท้หน่วยนี่ อู้อันนี้แฝดสาม นี่แฝดสามก็มี โอ้
นี่ เป็นแตกนี่
อืม แก่ไม่แก่ ดูที่คนตัด
โอ้ โอ้
อือหือ สนใจ ออเดอร์มาได้นะคะ แต่รอบนี้ ไปส่งแม่ค้าก่อนค่ะ เออ
ว้าย มันหนัก
อืม
ผู้ใดปลูกนี่ กล้วยข่อยหรือกล้วยเจ้า
กล้วยรัตดาวันไร่รัตดาวัน โอ้ยมีแต่หน่วยงามๆ
อีบ่เขา
อันนี้คือหวีหน่อยแท้เครือหน่อยแท้
อันนี้บ่ อันนี้บ่ตัดดอก
เอออันนี้
อันนี้กล้วยมีปัญหาครับ
อันนี้ กล้วย เครือเล็ก อ่าเอาไว้ทานเอง ส่วนเครือใหญ่ๆเนี่ย นู่นค่ะส่งแม่ค้า นะคะ กล้วยจากไร่รัตดาวันของเราขาวอวบ
อุ้ยเขามาจอดยัง
โอ้ แก่ไม่แก่จนแตกเลยอืม เนอะโอ้สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยเป็นรุ่นที่เท่าไหร่เนี่ยรอบตัดรอบที่เท่าไหร่คะเนี่ย รอบที่สามเนาะ รอบที่สามแล้ว
ว้าว ยังบ่อยู่หั่น